ใช่คุณหรือเปล่าคะที่ปวดฟันหนักมาก ปวดจนขึ้นสมอง ปวดฟันกลางดึก แต่ยังไม่สามารถไปพบหมอได้ในทันที วันนี้ค่ะหมอนกมี 3 เทคนิคที่จะช่วยให้อาการปวดฟันหายไปได้ภายใน 30 นาที วิธีแรกนะคะ ก็คือการรับประทานยาค่ะ ให้เรารับประทานยาพาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ร่วมกับยาไอบูโปรเฟน 400 มิลลิกรัมค่ะ ยาทั้งสองชนิดนี้เป็นยาแก้ปวดเหมือนกันค่ะ เขาจะทำงานเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกัน และจะช่วยให้อาการปวดฟันหายไปได้อย่างรวดเร็ว ภายใน 30 นาทีหลังจากรับประทานยาค่ะ วิธีที่2นะคะ ก็คือประคบแก้มด้วยน้ำแข็งหรือน้ำอุ่นค่ะ ให้เลือกประคบแก้มด้วยน้ำแข็งในกรณีที่อาการปวดฟันนั้นเนี่ยไม่มีแก้มบวมร่วมด้วย และเลือกประคบอุ่นค่ะ ในกรณีที่อาการปวดฟันนั้นมีแก้มที่บวมออกมาร่วมด้วย วิธีการนะคะ ก็คือใช้ผ้าห่อน้ำแข็งหรือผ้าอุ่นนะคะ ประคบแก้มนะคะ ข้างที่ปวดฟันเอาไว้นาน 10-15 นาทีค่ะ แล้วพัก 10 นาที ที่ต้องพัก 10 นาทีอะค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิที่ร้อนหรือเย็นเกินไป ถ้าแตะแก้มไว้นานๆจะทำให้เซลล์เนื้อแก้มเนี่ยเป็นเซลล์ที่ตายได้นะคะ จึงต้องพัก 10 นาที และให้ทำแบบนี้ค่ะ ซ้ำๆกันจนอาการปวดหายไปค่ะ และวิธีที่3นะคะ เป็นยาแรงค่ะ วิธีที่3ก็คือการอมกลั้วปากด้วยแอลกอฮอล์ที่มีฤทธิ์แรงค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าแอลกอฮอล์ค่ะเขามีหน้าที่อะค่ะ เสมือนยาชาค่ะ เขาจะช่วยทำให้ฟันที่ปวดเนี่ยเกิดอาการชา ทำให้อาการปวดเนี่ยหายไปได้อย่างรวดเร็วค่ะ วิธีการก็คือให้อมกลั้วปากนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ อมกลั้วจนกว่าอาการปวดจะหายไป แล้วค่อยบ้วนทิ้ง และสามารถทำซ้ำๆกันได้นะคะ จนกว่าอาการปวดจะหายไปนะคะ เลือกวิธีที่ชอบในเวลาที่ใช่ แล้วไปพบหมอในทันทีที่ไปได้ค่ะ เพื่อรักษาอาการปวดให้หายขาดอย่างถาวรค่ะ หากท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์แอดตามลิงก์ที่หมอนกให้ค่ะ และมาปรึกษาปัญหาสุขภาพฟันกับหมอนกได้โดยตรง เพราะหมอนกตอบไลน์แอดเองนะคะ ทุกคำถามค่ะ และฝากนะคะ ติดตามหมอนกได้ที่ช่องทาง Facebook และ YouTube ชื่อเดียวกันนะคะ ก็คือคลินิกรักฟัน by หมอนกนะคะ ฝากกดติดดาวและกดติดตามค่ะ ฝากกด subscribe นะคะ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปดีๆนะคะ ที่หมอนกจะนำมาแบ่งปันกันอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้หมอนกลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ